สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Health Check Up รู้ให้ถูกโรคนะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้ให้ถูกโรคนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของโรคง่ายๆค่ะ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา จนบางครั้งคุณอาจจะกำลังมองข้ามมันไปนะคะ มาพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญค่ะ ที่จะมาไขข้อข้องใจให้คุณเนี่ยได้คลายกังวลกันค่ะ และเรื่องราวในวันนี้ของเรานะคะ บอกเลยว่าใกล้ตัวมากๆค่ะ ทุกคนต้องเคยมีอาการนี้อย่างแน่นอนนะคะ บางคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ปวดตามข้อแขนตามข้อขาตามกระดูกสันหลังนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีอาการปวดเนี่ยวันนี้จะต้องรีบมาดูคลิปนี้ของเราเลยนะคะ และถ้าเมื่อคุณเนี่ยมีอาการปวดแล้วทำไงกันบ้าง ส่วนมากเนี่ยแป้งเชื่อเลยนะคะว่าจะต้องอ่ะเดี๋ยวมันก็หายเองหรือเปล่า อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะคะ บางทีอาการปวดของคุณค่ะ อาจจะนำพามาสู่โรคนี้ก็เป็นได้นะคะ และวันนี้ค่ะเราก็ได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญถึงสองท่านเลยนะที่จะมาให้ความรู้ในวันนี้ค่ะ ท่านแรกนะคะกับดรณัฐพลโพวิจิตรค่ะ ท่านก็เป็นนักวิทยาศาสตร์และก็นักวิจัยระดับโลกนะคะ จากสถาบัน เอ็น เอส พี ไอ ค่ะ และอีกหนึ่งท่านของเราที่มาร่วมด้วยในวันนี้นะคะ กับดรสิริกมลศรีสมิทค่ะ ปริญญาโทสาขา Molecular Bioscience ชีวโมเลกุล และปริญญาเอกวิทยานิพนธ์ปรสิตวิทยามาลาเรีย จาก University of Heidelberg ประเทศเยอรมนี จากสถาบัน เอ็น เอส พี ไอ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะโหเรียกว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาไขข้อข้องใจกันเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของโรคข้ออักเสบนะซึ่งเรียกว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกสงสัยนะคะว่าเอ๊ะโรคนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรมันมีสาเหตุมาจากอะไรนะคะดรนิกตอบให้หน่อยค่ะว่าคืออะไร
สวัสดีค่ะ คืออย่างนี้นะคะ โรคข้ออักเสบเนี่ยจริงๆมันมีหลายชนิดมากเลยค่ะ
อืม
แต่ชนิดที่เราจะจำแนกคร่าวๆเนาะเป็นสองชนิดใหญ่คือเกิดจากการอักเสบและเกิดจากความเสื่อม
อืม ค่ะ
อย่างความเสื่อมเนี้ยค่ะ เขาเรียกกันสั้นๆว่า โอ เอ osteoarthritis
อืม
มาจากอันนี้ค่ะ มีมีตัวอย่างมาให้ดู
ค่ะดีเลยค่ะ
ถ้าสมมติกระดูกใช่ไหมคะ ตรงข้อเนี่ยค่ะ ด้านหน้าจะมีกระดูกอ่อนหุ้มอยู่สีขาวๆที่เราเห็นเวลาแบบแทะไก่ปกติอะค่ะ
อืม อ๋ออ๋ออ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็สีฟ้าตรงนี้นะคะ จะเป็นไขข้อเป็นตัวหล่อลื่นกระดูกเวลามันขยับจะได้ไม่กระทบกัน
อืม ค่ะ
แล้วเวลาพออายุเราเพิ่มมากขึ้นเนี่ยค่ะ กระดูกไอกระดูกอ่อนจะเริ่มเสื่อมลง แล้วก็มันจะมีบางตัวที่แบบเป็นกรรมพันธุ์ที่ทำให้กระดูกอ่อนเสื่อมเร็วกว่าปกติ
อืม อืม
ดังนั้นน่ะเมื่อกระดูกอ่อนเสื่อมทุกครั้งที่เราขยับข้อกระดูกจะกระทบกันทำให้เกิดอาการปวดแล้วก็อาจจะมีอาการอักเสบได้ค่ะ
อืม
อันนี้คือ
อ๋อค่ะ
โอ เอ ซึ่งมีมีผู้ป่วยค่อนข้างมากในจำนวนโรคข้อเสื่อมด้วยกัน และจริงๆมันจะมีอีก
อืม
สองสาม ชนิดนะคะของโรคข้อเสื่อมเช่น อาร์ เอ หรือว่า Rheumatoid Arthritis อันนี้เนี่ยเกิดจากการอักเสบค่ะ แล้วจริงๆมันเป็นอาการอักเสบที่เรียกว่าโรคแพ้ภูมิตัวเอง หรือว่าเป็น autoimmune disease อย่างหนึ่ง
อืม
ซึ่งเกิดจากการที่ว่าร่างกายเราเนี่ยปกติเราจะมีระบบภูมิคุ้มกันไว้ต่อสู้กับพวกไวรัสแบคทีเรียที่เข้ามาในร่างกายใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
แต่พอเป็นโรค autoimmune disease เนี่ยร่างกายเราจะคิดว่าไอเซลล์ที่หุ้มอยู่ตรงข้อกระดูกเนี่ยค่ะเป็นสิ่งแปลกปลอม ดังนั้นภูมิคุ้มกันก็จะมาทำร้ายร่างกายตัวเองทำให้เกิดอาการบวมแล้วก็เจ็บปวดค่ะ
อื ม
แล้วก็โรคเกาต์อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งใน เรียกว่าเกิดจากการอักเสบเหมือนกัน แต่เป็นการอักเสบที่ไม่ใช่ภูมิคุ้มกันตัวเองมาทำให้ทำร้ายตัวเองนะคะ แต่เป็นการอักเสบที่เกิดจากการสะสมของสาร
อื
กรดยูริกในข้อค่ะ
ม ค่ะ แต่ว่าคำว่าโรคเกาต์นี่คือทุกคนคุ้นกันมากนะคะก็คือถือว่าถือว่าเป็นเป็นหนึ่งใน
คุณคุณมากค่ะ เป็นหนึ่งในโรคข้อเสื่อมค่ะ
ข้ออ๋อค่ะ แล้วสำหรับโรคข้อเสื่อมที่พบเจอมากที่สุดในคนไทยของเรานี่เป็นประเภทไหนคะ
เป็น โอ เอ ค่ะ ข้อเสื่อมแบบเสื่อมสภาพโดยโดยตามธรรมชาติเนี่ยค่ะ โรคข้อเสื่อมทั่วไปค่ะ
อืม แล้วทำไมคนไทยของเราถึงแบบรู้สึกว่าเอ๊ะเจอโรคนี้มากเป็นพิเศษอะคะ
อาจจะเพราะสังคมเราคือแบบอายุสูงขึ้นเรื่อยๆเนาะสมัยก่อนก็ไม่ได้อยู่กันนานขนาดนี้
อืม ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวนี้การแพทย์ไปเรื่อยๆอะค่ะ ก็คือจะพบการเสื่อมมากขึ้น
อืม
แล้วก็จะมีบทบาททางด้านพันธุกรรมด้วยนะคะใครที่มีประวัติครอบครัวว่าเป็นโรคไขข้อ
อ๋อ ค่ะ
โรคข้อเสื่อมก็ต้องระวังตัวให้ดี แล้วก็สำหรับโรค อาร์ เอ เนี่ยก็มีมีผลทางพันธุกรรมเหมือนกันค่ะ
อืมก็คือมีโอกาสถ่ายทอดกันได้อืมนะคะแล้วสำหรับปัจจัยต่างๆมั่งดีกว่านะที่มันมีความเสี่ยงต่อการที่เกิดโรคข้ออักเสบมันมีปัจจัยอะไรบ้างอะคะอืม
ใช่ค่ะ อือฮึ จริงๆแล้วนอกจากพันธุกรรมเนี่ยค่ะก็จะมีถ้าใครน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะก็อย่างว่าเนาะน้ำหนักตัวเยอะกระดูกก็จะต้องทำงานมากขึ้นค่ะก็ทำให้ข้อเสื่อมเร็วขึ้น
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีบางประเภทที่แบบเอ่อเกี่ยวกับเพศด้วยเหมือนกันเพราะว่าอย่างโรคเกาต์อย่างเงี้ยผู้ชายก็จะมีโอกาสเสี่ยงเป็นมากกว่าแต่อาร์
อืม
เอ เนี่ยผู้หญิงจะมีโอกาสเสี่ยงมากกว่านิดนึงอย่างเงี้ยค่ะจะมีหลายปัจจัยค่ะ
อืม อืมค่ะ
การเล่นออกกำลังกายด้วยก็มีส่วน
ก็เกี่ยวใช่ไหมคะดร
ครับอย่างนักกีฬาที่นักฟุตบอล
ใช่
ที่ที่ต้อง
ค่ะ
อ๋อ
ใช้ข้อข้อเข่ากระแทกหนักๆเลยนะก็
ค่ะ
อืม
มีโอกาสเป็นโรคเสื่อมได้เร็วกว่าคนปกติทั่วไป
อื
ครับ
อืมใช้งานหนักอะค่ะ
ม อาจจะหมายถึงการใช้ชีวิตกิจกรรมที่เราทำในแต่ละวัน่ก็ล้วนเป็นปัจจัยทั้งหมดเลยด้วยใช่ไหมคะแล้วแบบนี้เราพอจะมีลักษณะพิเศษอันสังเกตอาการว่าเอ้ยแบบนี้เนี่ยเป็นปวดธรรมดาหรือแบบนี้คือน่าจะเข้าข่ายกันเป็นโรคข้ออักเสบแล้วมีวิธีการสังเกตอาการยังไงบ้างคะ
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยทั่วไปพอพอพอเป็นโรคอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ อืม
การใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมักมักมักจะผิดปกติไปไม่เหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นลุกเดินนั่งนะฮะมัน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 ก็จะไม่เหมือนเดิมเพราะว่าลุกก็เอยปวดก็โอยที่เราพูดกันนั่นแหละครับนี่คือลักษณะที่เห็นได้ชัดเจนครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋ออันนี้เคยได้ยินเลยค่ะ อืมค่ะตอนนี้ไม่กล้าลุกเลยนะคะกลัวโอ๊ยนะ
เสียงกรอบแกรบอะไรอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิคะแล้วก็เรียกว่าโรคข้ออักเสบเนี่ยมันสามารถทำให้เราเกิดอาการแทรกซ้อนอื่นๆได้มากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็อย่างถ้าสมมติเราอายุมากขึ้นถ้าสมอ่าเวลาเราข้อเราบวมอย่างเงี้ยค่ะหยิบจับอะไรก็อาจจะไม่ค่อยถนัดเพราะว่าปวดอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะถ้าเป็นยิ่งที่เข่าที่สะโพกก็อาจจะมีการปัญหาด้านการทรงตัวอย่างค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อื ม ทีนี้ค่ะดรขาเมื่อเรารู้ตัวว่าเอ๊ะเราเป็นแล้วเนี่ยค่ะการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเขามีวิธีการรักษายังไงบ้างคะดร
ครับโดยทั่วไปนะครับแพทย์ก็จะใช้วิธีง่ายๆก่อนด้วยการให้ยาแก้อักเสบนะครับอาจจะเป็นพวกกลุ่ม
อืม
เอ็นเซด หรือยาแก้อักเสบทั่วๆไปนะครับเอ่อไปก่อนในในกรณีที่เป็นหนักเนี่ยบางทีอาจต้องทำการผ่าตัด
โอ
อืม
ครับ
้ค่ะ
แล้วก็จะมีคือปัญหาของการอักเสบเรื้อรังเนี่ยค่ะคือในทางแพทย์เองเขาก็ไม่อยากให้ยาอักเสบไปเรื่อยๆเพราะมันก็มีผลต่อตับเนาะดังนั้นก็อาจจะมีการทำกายภาพบำบัดหรือการปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตมาเพิ่มค่ะ
อืม อืมเรียกว่าเป็นโรคที่ค่อนข้างที่จะส่งผลกับชีวิตประจำวันในทุกๆอย่างในขั้นตอนการเดินการนั่งอะไรทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ อืม
แล้วก็สำหรับทางแพทย์ทางเลือกกันบ้างเห็นว่ามีสมุนไพรนะที่สามารถช่วยบรรเทาตรงส่วนนี้ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับสาเหตุการเกิดไอ้ข้อเข่าอักเสบก็อย่างที่ดรนิกพูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้คือเกิดเกิดจากการอักเสบ
ค่ะ อา ใช่ค่ะ
นะครับเพราะสมุนไพรที่เรานำมาใช้เนี่ยก็ต้องมีสมุนไพรที่ฤทธิ์ต้านการอักเสบ
อื
แล้วก็ต้าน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 การเกิดอนุมูลอิสระเพราะกระบวนการอักเสบตรงนี้มันจะมีอนุมูลอิสระเกิดขึ้นนะครับเพราะสมุนไพรที่เราใช้กันอยู่แพร่หลายทุกวันนี้ก็คือขมิ้นชัน
ม ค่ะ อืม อ๋อขมิ้นชัน
นะครับแต่ขมิ้นชันนั้นต้องอยู่ในรูปฟอร์มที่มันสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้
ค่ะ
ถ้าเกิดเราใช้ขมิ้นชันเพียวๆจากธรรมชาติหรือจากสารสกัดทั่วไปไม่มาการปรับปรุงคุณภาพมัน
ค่ะ อืม
ประโยชน์ทางยาก็จะน้อยลง
อ
นะครับแล้วพอเราใช้ใช้ไอสารขมิ้นชันตัวนี้หนึ่งมันจะไปต้านการอักเสบสองเป็นตัว
ืม
antioxidant
อืม
ร่วมกันกับสารสกัดจากถั่วเหลือง
อื
ซึ่งในถั่วเหลืองนะครับมันจะมีมันจะมีสารสำคัญก็คือไอกลุ่มไอโซฟลาโวนนะครับไอโซฟลาโวนตัวนี้เป็นเป็นเป็นศัพท์คำใหญ่
ม ค่ะ อืม
มันจะมีตัวเล็กๆซ่อนกันอยู่อีกสามตัว
อื
ก็มีกลีเซตินไดดีเซอีนแล้วก็ไกลเซตินนะครับในสารสามตัวเนี้ยมัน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 จะช่วยหนึ่งต้านต้านต้านการอักเสบร่วมกันกับ
ม ค่ะ
เคอร์คูมินอยด์
อา
นะครับขณะเดียวกันตัวมันฤทธิ์ของมันเองเนี่ยก็เป็นฤทธิ์ antioxidant คือต่อต้านอนุมูลอิสระในกระบวนการอักเสบการการเกิดอักเสบเนี่ยมันจะมี
ค่ะ
free radical หรืออนุมูลอิสระเนี่ยเยอะมากตัวนี้ก็จะช่วยลดอนุมูลอิสระตรงนั้นได้อีกทางหนึ่งด้วย
อืมค่ะคือเรียกว่าสารทั้งสองตัวเนี้ยเมื่อทำงานร่วมกันจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วย
ครับ ครับนอกเหนือจากนั้นนะครับ
ใช่ไหมคะ
คุณแป้งครับไอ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 จากงานวิจัยเราพบว่าการใช้สารสองตัวนี้ร่วมกันยังเหมาะกับคนที่เอ่อเอ่อให้ฟื้นตัวจากการผ่าตัดเนี่ยได้เร็วขึ้น
ค่ะ อ๋อ
นะครับเราเราเคยมีการทดลองจากคนที่ไปผ่าตัดขอโทษผ่าตัดจมูกผ่าตัดศัลยกรรมอะไรพวกนี้นะครับปรากฏว่าแผลของเขาเนี่ยจะหายเร็วกว่าคนทั่วไปเนี่ยเกือบเท่าตัว
ค่ะ ค่ะศัลยกรรมต่างๆนะคะ โอ้โฮนะคะก็น่าจะถูกใจสาวๆสมัยนี้กันเลยนะคะ
ครับ อ่าครับ ครับ
แล้วก็ เรียกว่าในการเลือกการทานมากดีกว่าดรค่ะบางคนรู้สึกว่าเอ๊ะเห็นดรพูดมาเนี่ยแล้วเราจะสามารถเลือกทานยังไงได้บ้างอาจจะทานจากแบบธรรมชาติเลยได้ไหมหรือว่าจะต้องสกัดมาเป็นในรูปแบบไหนยังไงคะ
ครับ ครับเป็นคำถามที่ดีครับคำถามนี้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราทานจากธรรมชาติเลยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ประการที่หนึ่งเนี่ยสารสำคัญ active ingredient เนี่ยที่อยู่ในสารสำคัญเนี่ยมีน้อยมาก
น้อยมากค่ะ
แล้วการทานเนี่ยเราต้องทานปริมาณที่เยอะมากเพื่อให้ได้สารสำคัญที่เพียงพอเพราะตอนตอนหลังเนี่ยเราจึงมีการวิธีการสกัดเอาสารสำคัญออกมา
อืม อืม ค่ะ
แล้วจากนั้นไม่เพียงแต่แค่นี้นะครับวิทยาศาสตร์ทุกวันนี้มันเจริญต่อไปอีกเราเอาสารสำคัญที่ออกมาศึกษาต่อด้วยว่าแล้วเมื่อเราทานไปแล้วเนี่ยสารตัวนี้ยังคงอยู่ในร่างกายได้ไหม
อืม
มันเกิดการเสื่อมสลายเมื่อไปถึงกระเพาะหรือไปถึงลำไส้เล็กไหม
โอ้โฮ
เราเราก็ต้องมีการศึกษาต่อแล้วมีการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้จริงไหม
ค่ะ อ้อ
เราเราต้องทานทานในรูปของสารสกัดที่ได้ผล
ค่ะ
เอ่อจริงๆแล้วก็สามารถซึมเข้าสู่ร่างกายได้จริง
อื
นะครับ
มค่ะแบบนี้เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดก็คือควรจะทานในรูปแบบของ
สารสกัดครับสารสกัดซึ่งพอเราได้สารสกัดมาแล้วเนี่ยอยู่ที่ฟอร์มที่เราจะมาก็เรียก
สารสกัด
formulate ว่าเราจะ formulate เป็นในรูปของอะไรจะเป็นในรูปของแคปซูลในรูปของยาชงละลายน้ำหรือเรียกเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรก็สุดแล้วแต่ใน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 แต่ที่เราจะทำกัน
ค่ะ อืม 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 ค่ะแต่ดีที่สุดก็คือทานในรูปแบบของสารสกัดแน่นอนหลายๆท่านฟังคลิปแล้วก็ไปซื้อมาเลยขมิ้นชันนั่งกัดกินทั้งวันเนี่ยคือแทบจะไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมคะดร
ครับ ลูกต้องเป็นสารสกัดครับต้องสารสกัด อ๋อ เป็นคันรถก็ยังไม่หายครับ
เป็นการแล้วก็ยังไม่หายนะคะ นั่นสิคะก็อย่างที่ดรแนะนำไปนะแล้วก็เรียกว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะได้ทำความรู้จักกับเรื่องราวของโรคข้ออักเสบมากขึ้นนะคะแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งสมุนไพรนะคะทางเลือกด้วยนะที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะปวดตามข้อทานเข้าไปเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการด้วยหรือว่าใครที่ยังไม่เป็นเนี่ยกันไว้ก่อนก็ได้ใช่ไหมคะดร
<laughs> ครับ เอ่อครับเพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้อนุมูลอิสระที่มันเข้าสู่ร่างกายและการอักเสบมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ค่ะ
นะครับจากการใช้ชีวิตของเราบางทีเราหกล้มเลยเนี่ยมันก็กินเข้าไปมันช่วยป้องกันไว้ได้อีกทางหนึ่งครับ
อืมนะคะก็เรียกว่ากันไว้ดีกว่ามาแก้ทีหลังนั่นเองนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะได้มาพูดคุยกันนะถึงเรื่องราวของโรคข้ออักเสบนะคะรวมไปถึงเรื่องราวของสมุนไพรด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับดรนิกนะคะที่มาให้ความรู้ของผู้ชมทางบ้านนะคะเรียกว่ากระจ่างชัดเจนมากๆเลยขอบพระคุณดรมากนะ
ใช่ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
คะแต่ว่าช่วงหน้าของเราค่ะดรณัฐสกุลยังอยู่กับแป้งตรงนี้นะคะมาพร้อมกับแขกรับเชิญพิเศษค่ะซึ่งเป็นคนที่มีอาการปวดจริงๆนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยอาการปวดของเขาเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็มีวิธีการแนวทางในการรักษายังไงนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันต่อค่ะ
คุณทราบหรือไม่ ปัจจุบันคนไทยป่วยเป็นโรคข้อเสื่อมถึง หก ล้านคน ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่โรคที่ร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิต แต่ก็เป็นโรคที่สร้างความทุกข์ทรมาน และอาจทำให้เกิดความพิการกับผู้ที่เป็นได้ โรคข้อเสื่อมคือโรคที่เกิดจากกระดูกอ่อนผิวข้อถูกทำลายลงอย่างช้าๆ จนเป็นเหตุให้มีการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างของข้อ ซึ่งอาจส่งผลให้น้ำบริเวณข้อลดลง กระดูกงอผิดปกติ หรือกล้ามเนื้อและเอ็นรอบข้อหย่อนยาน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะทำให้เคลื่อนไหวข้อได้อย่างจำกัด รวมทั้งทำให้เกิดอาการปวดบวมที่ข้อ และนำไปสู่อาการปวดอย่างรุนแรงได้ โดยโรคข้อเสื่อมที่พบบ่อยมักอยู่ในตำแหน่งของข้อที่ต้องรับน้ำหนักมากเกินไป เช่น ข้อเข่า ข้อสะโพก ข้อต่อกระดูกสันหลัง สาเหตุของการเกิดโรคข้อเสื่อม เกิดขึ้นจากหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นการที่มีน้ำหนักตัวมากเกินไป จะส่งผลให้เกิดแรงกดภายในข้อที่รับน้ำหนักเพิ่มขึ้น กิจกรรมบางอย่างที่ส่งผลให้ข้อต้องรับแรงกดมากจนเกินไป เช่น การยกของหนัก การนั่งคุกเข่าหรือนั่งพับเพียบ ปัจจัยทางพันธุกรรม โดยเฉพาะในครอบครัวที่มีประวัติข้อและกระดูกอ่อนผิวข้ออ่อนแอ หรืออายุมากขึ้นก็มีโอกาสพบโรคข้อเสื่อมได้มากขึ้น จากการใช้งานมาเป็นเวลานานนั่นเอง
และในช่วงนี้ของเรานะคะก็มีอีกหนึ่งแขกรับเชิญพิเศษค่ะเป็นผู้ที่ประสบปัญหาข้อเข่าเสื่อมนะคะวันนี้เขาจะมาร่วมแชร์ประสบการณ์ค่ะรวมไปถึงอาการนะคะแล้วก็วิธีการรักษาที่พี่เขาเนี่ยเคยประสบพบเจอมานะคะขอต้อนรับเลยค่ะพี่สมยศคงดนตรีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตให้แนะนำตัวให้คุณผู้ชมทางบ้านรู้จักสักนิดนึงค่ะ
ครับผมผมสมยศนะครับก็
ค่ะ
อ่าเมื่อก่อนก็ค้าขายนะครับปัจจุบันก็มาทำค้าขายออนไลน์โดยตรงนะครับก็อายุหกสิบเอ็ดปี
อ่า ค่ะ อืม
นะครับผม
หกสิบเอ็ดปีแต่ว่ายังดูสดใสแข็งแรงว่าเห็นเดินมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะคะ
<laughs> ครับ ครับผม ครับ
คือถ้าไม่บอกเนี่ยไม่ทราบเลยว่าพี่สมยศเองเนี่ยเคยประสบปัญหากับเรื่องของข้อเข่ามาก่อน
ครับครับ
ค่ะเล่าให้ฟังนิดนึงมันยังไงบ้างคะพี่
ก็ตอนนั้นขายของอยู่
ค่ะ
แล้วก็ คือไม่มีอาการบ่งบอกถึงว่าว่าจะเป็นอ่ะก็นั่งขายของปกติแล้วอยู่มันลุกไม่ขึ้น
อืม ค่ะ
ลุกไม่ขึ้นเลยฮะ
คือคือมันมันไม่ได้เลยเหรอคะ
ไม่ได้ฮะลุกก็ก็คือจะล้มทันทีมันปวดเลยก็เลยต้องต้องนอนราบกับพื้น
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปหาหมอ
ค่ะ
หมอก็เอ็กซเรย์ปรากฏว่ามันมีข้อเข่าเสื่อมแล้วก็กระดูกอ่อนมันจะมันชำชำรุดมันจะหายไปหน่อยนึง
อ๋อ
ก็บวมมีอาการบวมด้วยนะฮะข้อเข่าบวมด้วย
ค่ะ
ก็หมอให้ยามาทานแต่หลังจากนั้นก็
อืม
อาการมันก็ยังมีอยู่แล้วที่เห็นเด่นชัดก็คือว่าระยะหลังเนี่ยผมจะเดินขึ้นบันได
อืม
เสียงมันจะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วก็จะมีการปวด แล้วผมใช้ตัวเนี้ย
อืม ค่ะ
ตัว ไอโซ พาวเดอร์ตัวเนี้ยฮะทาน
อืม
ก็อาการ ทานรู้สึก สามสี่ สองก็เห็นผลแล้วนะผมว่า
อืม
รู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยปวดไม่อะไร
นะ ค่ะ
แต่ก๊อบแก๊บก็ยังมีนิดหน่อยแต่ว่าก็โอเค
ค่ะ
แต่ตัวเนี้ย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 สุดยอดนะฮะ
ค่ะ
ตัวเนี้ยผมใช้ ใช้ทาด้วยทุกวันทุกืวันปัจจุบันก็ทาอยู่ครับทุกวัน
อ ม ก็คือควบคู่กันไปเลยใช่ไหมคะ
ควบคู่กันควบคู่กันใช่
ก็คืออย่างพี่สมยศเองเนี่ยคือประสบปัญหาเรื่องของการปวดก๊อบแก๊บเนี่ยเป็นมานานไหมพี่เป็นปีเลยเหรอ
ปีหนึ่ง ปีหนึ่งครับปีแล้วฮะ
แล้วก็ไปไปหาหมอแบบแผนปัจจุบันต่างๆอะไรมาใช่ไหมคะ
ครับก็ถ้าเป็นเยอะไปฮะถ้าถ้าเป็นน้อยๆก็ตัวนี้ก็พอแล้วฮะ
อืมนะคะ
ตัวนี้ใช้ได้ใช่
อย่างที่บอกเวลาเดินขึ้นก๊อบก๊อบแกรบแกรบอย่างเงี้ยค่ะเสียงที่เกิดขึ้นเนี่ยดรขามันเกิดจากอะไรคะ
ครับ
ครับเกิดจากอย่างนี้ฮะ
ค่ะ
ในในในข้อเข่านะครับจะมีพวกกระดูกอ่อน cartilage ตรงนี้มันเสื่อม
อ๋อ
พอมันเสื่อมปุ๊บเนี่ยเวลามันขยับเนี่ยมันก็จะเสียดสีกันนะครับเสียดสีมันที่หนังก็ก็แก๊บแก๊บตรงนี้แหละครับแล้วก็
อืม ค่ะ
มันมันก่อให้เกิดการอักเสบอย่างเมื่อกี้ที่คุณสุยศบอกเมื่อกี้ว่ามันจะบวม
ค่ะ
บวมเนื่องจากการอักเสบกระบวนการอักเสบเราสังเกตได้ง่ายๆฮะคุณแป้งครับมันจะมีปวดบวมแดงร้อนนะครับไอ้บวมเนี่ยจริงๆไอ้ตรงนี้ที่มันบวมเนี่ยเกิดจากน้ำเหลือง
อืม ค่ะ
ครับมาพอกอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยครับ
โอ้ นะคะ ก็เรียกว่าถึงขั้นเคยเป็นแบบลุกไม่ขึ้นแล้วก็นอนเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ครับครับครับ
ก็หลังจากที่พี่สมยศนะคะ ลองไปรักษาแพทย์ปัจจุบันมา แล้วก็มาเจอกับอีกหนึ่งสมุนไพรของเราที่เป็นทางเลือกใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อันนี้มาเจอได้ยังไงคะพี่
ก็ ก็พอดีอ่ามีเพื่อนแนะนำอะฮะแนะนำว่าตัวเนี้ยเป็นงานคือคือก่อนที่ผมจะใช้อะไรสักอย่างเนี่ยผมจะก็ดูว่าสินค้าแต่ละอย่างว่า
อืม ค่ะ
มันแบบมีงานวิจัยหรือเปล่ามีอะไรรองรับอ่ะแต่ผมเชื่อว่าถ้ามีงานวิจัยเนี่ยของต้องดีอยู่แล้วผมก็เลยใช้ตัวนี้เขาแนะนำมา
อืม อืม ค่ะ
ตัวนี้ก็เลยใช้มาตลอด
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ได้ทดลองใช้ไป รู้สึกว่ากี่วันหรือว่ายังไงอาการของเรารู้สึกเปลี่ยนแปลงไงบ้างคะพี่
ก็ตัวเนี้ยผมทานไม่ถึงกล่องฮะอาการที่ที่ก๊อบแก๊บมันจะน้อยลงแล้วก็ที่ปวดปวดอักเสบมันก็หายไปเลย
ค่ะ เรียกว่าหายแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย
ใช่ หายหายหายไปเลยใช่ใช่
อืม จนถึงทุกวันนี้ก็คืออาการเหล่านี้
แล้วก็ ใช่
ไม่มีแล้ว
ครับทุกวันนี้ก็ปวดเมื่อยธรรมดาก็ใช้ตัวนี้พอพอแล้วฮะ
อ๋อ ค่ะ
ตัวนี้ก็พอแล้วทาทา ทุกวันก็โอเคแล้วครับ
อ
ใช่เลืยครับ
มก็คือใช้ต่อเนื่องมาเป็นเวลาประมาณหนึ่งปีกว่าๆแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ทานหนึ่งปีปัจจุบันก็ใช้อยู่
ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่ด้วยอาการก็คือดีขึ้นมากๆเลยตอนนี้ปวดธรรมดานะคะ
ใช้อยู่ครับใช้อยู่ ครับครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเอ๊ะหลายๆคนเนี่ยดูรายการแล้วเห็นว่าเนี่ยเริ่มสนใจรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราเป็นละอาการเริ่มดีขึ้นหายแล้วอย่างเงี้ยไม่ไม่กินต่อเลยดีกว่าได้ไหมหรือยังไงดีคะดอกเตอร์
เอ่ออย่างนี้ครับเอ่อโรคนี้คืออยู่ในกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี นะครับคือโรคความเสื่อมของของคนที่สูงวัย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อมันเสื่อมแล้วเนี่ยโอกาสที่กลับมา
ค่ะ
recover ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเราเราควรจะกินเสริมกันเอาไว้
อืม ค่ะ
ผมก็อายุหกสิบกว่าแล้วคือโอกาสโอกาสที่เราใช้ร่างกายเราเนี่ยอ๋อมันมันมันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์กลับมามาได้อีกแต่การที่เรากินเสริมกันเอาไว้เนี่ยนะฮะอาหารเสริมเหล่านี้มันสามารถคงอยู่ในร่างกายได้มันมันจะช่วยปกป้องร่างกายนะครับก็อยากจะเรียนคุณสมยศว่า
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
ครับ
ควรจะทาน ISOcurma จะใช้แค่รีแลก
ได้ครับครับ
นะครับไอ้ทานไอ้ใช้คู่กันจะดีกว่า
ครับผมฮะ
ครับ
อืม ก็เรียกว่าคู่กันก็จะเห็นผลในระยะยาวที่
ได้ครับ
ดีกว่าครับ
ดีกว่าไปอีกใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
อืม นะ ก็เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้กับทุกๆคนเลยนะคะ
ครับ
อย่างเช่นพี่สมยศเองเนี่ยเคยเป็นหนักถึงขั้นที่เรียกว่าลุกไม่ขึ้นจนถึงทุกวันนี้ก็คือวิ่งได้เลยเตะฟุตบอลได้เลยใช่ไหมคะ
สบายสบายฮะ
สบายสบายนะคะ
สบาย
ยังไงก็ต้องลองดูนะเตอร์เนาะ
ครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสมุนไพรของไทยของเราด้วย
แต่มีมีมีเสริมนิดนึงฮะไอตัวเนี้ยตัวเนี้ยฮะคือแนะนำว่าคนที่ใช้อ่ะคือตัวเนี้ยมันเป็นเป็นยาดมอย่างดีนะ
นะคะ ค่ะ โอ้
เวลาทานเนี่ยมือที่ทานเนี่ยมาดมเนี่ยโอ้โหนอนแบบสดชื่นมาก
นะคะ ใช่ไหมคะ
จริงๆฮะอันนี้อันนี้ประสบการณ์โดยตรงเลย
อืม และยิ่งเป็นพ่อค้าออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะไม่ค่อยได้หลับได้นอนตอบแชทเยอะเลย
ครับ แล้วแล้วล่าสุดล่าสุดขอเสริมนิดนะล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ย เมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองก่อนจะมาเนี่ยฮะ
ค่ะ
ก็คือมือไปสะบัดโดนโต๊ะเนี่ย
อ้อ
ปกติเนี่ยนิ้วมือเนี่ยโดนเนี่ยมันจะช้ำมากนะถ้าไว้คืนหนึ่งเนี่ยแต่ผมใช้ตัวรีแลกเนี่ยทา
อืม ค่ะ
เชื่อว่าไม่ไม่มีอาการเลยไม่แล้วหายด้วยเนี่ยเนี่ยคือสิ่งที่แจ๋วจริงๆเลย
ไม่มีอาการเลย ว้าว ค่ะ อืม
นะครับ
นะคะ ก็เรียกว่าตอนนี้บรรดาเพื่อนๆก็คือใช้ตามกันหมดแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้ ดีจริงๆเลยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับเอ่อคุณสมยศที่มาแชร์ประสบการณ์กัน
ครับ
และอยากจะให้ฝากถึงคนดูทางบ้านนิดนึงที่อาจจะเป็นวัยใกล้เคียงกัน หรือว่าประสบปัญหาเหล่านี้อยู่นะคะ แล้วก็อยากจะกำลังมองหาตัวช่วยดีๆ
อืม
หรือว่าเป็นสมุนไพรอย่างเงี้ยอยากจะให้อ่ะแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงค่ะ
ครับก็คือตัวนี้ผมใช้จริงนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมบอกมาเนี่ยคือประสบการณ์จริงๆเลยว่า ใช้ใช้ดีมากนะครับทั้งทั้งตัวทั้งแบบทาและแบบทาเนี่ยฮะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเป็นงานวิจัยอะเพราะว่า จะซื้ออะไรทั้งอย่างเนี่ยผมผมต้องดูว่าเป็นผ่านงานวิจัยหรือเปล่า
อืม
ดีหรือเปล่าอันเนี้ยคือสิ่งที่ ที่ทุกคนต้องต้องต้องดูฮะแต่ในผมใช้เนี่ยมันได้ผลก็เลยบอกต่อว่าท่านที่
อืม
มีอายุเยอะๆเนี่ยฮะแบบผมในหกสิบเอ็ดปีเนี่ยก็โอเคตอนนี้ก็โอเคละ
นี
ก็ไม่มีอะไรก็เชิญชวนนะว่าตัวนี้สุดยอดจริงๆนะครับ
่ ค่ะ และสัมผัสได้จริงๆนะคะว่าพี่สมยศเนี่ยสดใสร่าเริงแล้วก็การเดินเหินในปกตินะคะ
อืม
เหมือนแบบว่าคนแบบไม่ถึงหกสิบอะจริงๆสดใสมากเลยนะคะ แล้วก็ดรค่ะให้ดรฝากคุณผู้ชมกันสักนิดนึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ค่ะ
ครับก็ผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวนี้ก็เป็นงานวิจัยต้นๆของผมหลังจากที่ผมประสบความสำเร็จจากการทำขมิ้นชันละลายน้ำจากนั้นผมก็นำสารสกัดตัวนี้นะครับมาต่อยอดทำธุรกิจ
ค่ะ
ทำทำสินค้าที่ที่ที่มันนอกเหนือจากรักษาโรคกรดไหลย้อน
ค่ะ
นะครับก็คือออกมาในเรื่องของของครีมก่อนเป็นครีมครีมดีแลกนะครับซึ่งในครีมดีแลกเนี่ยเราก็มีสารสำคัญปกป้องการอักเสบนะครับนอกจากขมิ้นชันเราก็มีสารสกัดจากเปลือกมังคุด
อืม
นะครับเข้าเข้าเข้ามาร่วมด้วยนะครับส่วนในตัวไอโซ ISOcurma ที่ผมได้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 พูดถึงงานวิจัยเมื่อสักครู่ไปกับคุณแป้งไปตอนต้นรายการนะครับก็เป็นเป็นเป็น
ค่ะ
synergistic กับไอโซฟลาโวน
อืม
ครับก็ก็ช่วยปกทำให้การอักเสบเนี่ยมันมันมันออกฤทธิ์ได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับ
อืมค่ะ
ครับ
เรียกว่าวันนี้นะคะร่วมพูดคุยกันนะคะถึงพี่สมยศซึ่งเป็นผู้ที่ประสบปัญหานะคะเรียกว่าตอนนี้เนี่ยอาการดีขึ้นอย่างมากเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องราวต่างๆนะคะที่ผู้ชมได้รับทราบไปนะคะก็อยากจะให้ลองเปิดใจดูกันละกันนะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งทางเลือกดีๆตรงนี้ก็อยากจะให้ได้ทดลองกันนะคะขอบพระคุณทั้งสองท่านเลยที่มาร่วมพูดคุยกันในรายการวันนี้ขอบคุณคุณสมยศแล้วก็ดรมากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่
ขอบคุณ
คุณทีครั
ะ
ครับ
บ
วันนี้เรียกว่าคุยกันเต็มอิ่มเลยนะคะคุณผู้ชมทางบ้านก็น่าจะไขข้อสงสัยได้มากเลยทีเดียวค่ะและที่สำคัญนะคะถ้าเกิดว่าใครมีอาการปวดตอนนี้เนี่ยอย่านิ่งนอนใจนะคะสังเกตตัวเองดีๆค่ะและถ้าเกิดว่ามีอาการมากขึ้นมากขึ้นนะคะแนะนำว่าให้ไปพบคุณหมอผู้เชี่ยวชาญค่ะหรืออาจจะลองนะคะอีกหนึ่งทางเลือกกับสมุนไพรไทยของเราก็จะสามารถช่วยบรรเทาอาการปวดตามข้อได้นะคะและอีกหนึ่งสิ่งเลยที่จำเป็นมากๆนั่นก็คือเรื่องราวของการออกกำลังกายค่ะหมั่นออกกำลังกายให้มากขึ้นนะคะเพื่อเสริมสร้างความยืดหยุ่นของกระดูกข้อต่อต่างๆค่ะแล้ววันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะในครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องราวของโรคอะไรต้องติดตามให้ได้นะคะทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมงตรงค่ะทางช่อง YouTube ซี ซี ไอ Health Club นะคะกับรายการ Health Check Up รู้ให้ถูกโรควันนี้แป้งลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ